ตกใจหมดเลยมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้การมันเคยฆ่าใครตายไหม
ฆ่าใคร ไม่มีน่ะไปเอามาจากไหน
ฉันให้เธอล้านหนึ่ง บอกความจริงมาให้หมด
ไม่เอาด้วยหรอกเดี๋ยวการมันทำร้ายฉัน
ถ้าเธอบอกฉันนะฉันสัญญาเลยว่าฉันจะปกป้องเธอ ฉันจะไม่ให้ไอ้การเนี่ยทำอะไรเธอได้แม้แต่ปลายเล็บ
วันนั้นการมันทะเลาะกับคุณเคนเรื่องโอนหุ้นบริษัทไปเป็นของมันแต่คุณเคนไม่ยอมทำตามที่มันบอกเพราะเขาจะเก็บไว้ให้ลูกสาวกับภรรยาของเขา การมาเลยใช้กำลังกับคุณเคนจนเขาไม่หายใจ การ เขาไม่หายใจแล้วอ่ะ
ฮะ
การคุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำให้การตายของมันอ่ะเป็นอุบัติเหตุไง แล้ว เธอก็ต้องห้ามบอกเรื่องนี้กับใครด้วย เพราะว่าไม่ใช่แค่ฉันที่โดนแต่เธอต้องโดนด้วยเพราะเธออยู่ในเหตุการณ์
มันนี่เลวจริงๆเลยนะ ฉันจะหาหลักฐานมาเอาผิดมาให้ได้เลย
ความจริงฉันมีหลักฐานเอาผิดมันทุกอย่าง
จริงเหรอ
อืม กล้องหน้ารถบันทึกไว้หมดแล้วอ่ะแต่การมันเอาไปทำลายไว้แล้วอ่ะ ฉัน แอบเก็บเอาไว้เพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาทำร้ายฉัน
งั้นเธอมาให้ฉันได้ไหม
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ อุ๊ย นี่อย่าบอกนะว่า แกแอบจีบแฟนฉันเหรอ
<laughs> บ้า นี่แฟนแกนะเว้ยฉันไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอก เออ เฮ้ยพอดีพนักงานโทรมาหาฉันแล้วว่าฉันว่าฉันต้องไปแล้วอะไว้เจอกันนะเว้ย
เจอกันเพื่อน